1 ถัง200 ลิตรนะครับ 1-2 กิโลนะครับแล้วก็ทำการฉีดพ่น ทางดินนะครับ ละลายง่ายไม่ฟุ้งกระจาย นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการฉีดพ่นนะครับ ให้ทั่วนะครับ ทั่วทรงพุ่มเลยนะครับเพื่อการปรับโครงสร้างดินนะครับแล้วก็กระตุ้นนะครับกระตุ้นระบบราก ของเขานะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าดินตรงนี้เนี่ยเป็นดินก้นสระนะครับ ตรงนี้เป็นดินก้นสระ เพราะฉะนั้นอินทรีย์วัตถุเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนปลูกเนี่ยเราก็ได้ปรับปรุงดินไปแล้วนะครับ นะครับผสมในถัง200 ลิตรเลยนะครับแล้วก็ พ่นนะครับทีละต้น ทำงานง่ายสะดวกนะครับ เราสามารถผสมพวก ยาเชื้อรานะครับลงไปได้นะครับพร้อมกับตัวคอมพิวคาลีหรือไม่ก็เป็นตระกูลพวก ไตแถบนะครับ ไตแถบนี้จะเป็นตัวไตโคเดอร์มานะครับหรือเจนแบกบาซิลัสก็ได้นะครับผสมรวมกันได้นะครับฉีดพ่นใต้โคนนะครับแล้วก็ให้สังเกตนะครับตรงหัวน้ำนะครับแต่ละต้นเนี่ย เราใช้หัวน้ำ Infinity นะครับใช้หัวฟิน8นะครับต้นละ3หัว นะครับรองรับอนาคตทุเรียนโตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุเรียนรุ่นนี้ก็อายุประมาณ5 เดือนนะครับ
5 เดือน 5 วัน
5 เดือน 5 วันด้วยโอ้โห นี่นะครับให้ดูยอดนะครับ ยอดเขาจะแตกออกมาสวย นะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ แทงฉัดขึ้นมายาวนะครับแล้วก็ยอดเป็นสีน้ำตาลบ่งบอกถึงความอวบอ้วนอุดมสมบูรณ์นะครับ แตกมาทุกยอดนะครับ หลังจากที่เราพ่นตัว คอมพีทคาลีไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ปุ๋ยนะครับจะใส่ปุ๋ยตามไป นะครับ โอ้โหสวยงามทุกต้นจริงๆเลยครับ นี่นะครับ5 เดือน 5 วันนะครับ ลักษณะการแตกของเขา นี่ แตกสวยครับ ดูตามความเหมาะสมนะครับพ่นมากพ่นน้อยจี้เข้าไปที่ดินนะครับให้กระจายให้ทั่วนะครับ ให้พอชุ่มเปียกๆนะครับ เรียกได้ว่า ดินก้นสระนะครับพลิกดินก้นสระขึ้นมาถมแล้วก็ปลูกนะครับเพราะฉะนั้น การบำรุงดูแลตรงนี้เนี่ยเราต้องเน้นเลยว่าเราเน้นในตัวของอินทรีย์วัตถุนะครับ สำคัญที่สุดเลยนะครับอินทรีย์วัตถุนะครับ เพื่อให้รากพืชตอบสนองต่อการกินปุ๋ยนะครับ ในส่วนของการดูแลทุเรียนเล็กนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในการพ่นหรือบำรุงทางใบเนี่ยก็คือธาตุอาหารรวมนะครับ ในส่วนนี้ผมแนะนำตัวแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับเป็นธาตุอาหารรวมหลายชนิดเลยนะครับ แฮร์รี่เนี่ยจะเป็นตัวธาตุอาหารรวม8ชนิดนะครับส่วนพอตเตอร์เนี่ยเป็นธาตุสังกะสีรวมนะครับแล้วก็บวกธาตุอาหารรองเสริมมาทั้งหมด4ชนิดนะครับด้วยกันใช้ทั้ง2ตัวเนี่ยคู่กันนะครับในตลอดระยะเวลาของการดูแลทุเรียนใช้ได้ตั้งแต่ทุเรียนเล็กจนทุเรียนใหญ่เลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับนอกจากธาตุอาหารรวมแล้วจำพวกอะมิโนนะครับหรือว่าสาหร่ายนะครับ จำเป็นต้องพ่น อะมิโนเนี่ยจะทำให้ใบเขาเขียวหนาสมบูรณ์นะครับ เขาเรียกว่าไป เพิ่มประสิทธิภาพของธาตุอาหารรวมหรือธาตุอาหารต่างๆที่เราฉีดเข้าไปนะครับในส่วนของสาหร่ายเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการ กระตุ้นการแตกยอดหรือว่าการแตกรากนะครับจะทำให้ยอดเขาแตกมาดีนะครับในส่วนตรงนี้ แล้วก็แปลงไหนที่ต้องการเพิ่มความเขียวหรือความสมบูรณ์เนี่ยเราสามารถใส่ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเหลวเข้าไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็น 20 cc นะครับหรือ ใบกลางแล้วเริ่มเพสลาดเราสามารถใช้ตัว 13 เสมอก็ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการ ดูแล ในส่วนของแมลงนะครับในระยะเข้าสู่การแตกใบอ่อนจังหวะนี้นะครับเราควรจะพ่นยา ฆ่าแมลงนะครับ จริงๆเน้นป้องกันไว้ก่อนนะครับป้องกันไว้ก่อนก็คือแตกใบอ่อนมาฉีดเลยนะครับ ตัวสารเนี่ยในจังหวะป้องกันเนี่ยจริงๆเราฉีดอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะบาฟิโปนิลไทมิทอกแซมอิมิดานะครับได้หมดนะครับในช่วงจังหวะป้องกันนะครับแต่กรณีเป็นแล้วเนี่ยเราต้องเลือกตัวยานะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหอย ใช้ยากลุ่มหนึ่งเพลี้ยจักจั่นฝอยใช้ยากลุ่มหนึ่งเพลี้ยไฟที่ระบาดหนักเราก็ต้องสลับกลุ่มยาในการเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของยาเชื้อรานะครับ ถ้าอากาศไม่ชื้น แดดเยอะๆก็ไม่จำเป็นต้องฉีดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าฝนตกลงมาเยอะในจังหวะที่ใบเขาเป็นเพสลาดเนี่ย แนะนำให้พ่นไว้เลยนะครับเพราะว่าคุณจะเจอกับปัญหาโรคใบติดแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็ฉีดตระกูลพวก copper ก็ได้เฮกซาโคนาโซลก็ได้นะครับสลับกันไปนะครับในระยะ ช่วงที่ป้องกันนะครับแล้วก็สิ่งที่เราทำวันนี้นะครับมาที่สวนทุเรียนเล็กเนี่ยเราพ่นทางดินไปก็คือตัวคอมพิวคาลีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอะมิโนฮิวมิกที่เข้มข้นมากนะครับ ในระยะนี้เนี่ยในแปลงเนี่ยเราแนะนำว่าควรจะพ่นเดือนละครั้งนะครับเพราะว่าเป็นดินก้นบ่อนะครับค่อยๆไปเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินของเขานะครับแล้วก็ในเรื่องของปุ๋ยเนี่ยที่ขาดไม่ได้เช่นกันก็คือปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยสำคัญมากนะครับแนะนำอยู่ก็จะมี2ตัวนะครับถ้าเป็นตัวผงก็จะเป็นตัวปุ๋ยอินทรีย์ซันบาร์กนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวคิกแอนมิดเซฟซอยนะครับ ตัวนี้ดีมากเลยนะครับ สามารถผสมปุ๋ยแล้วก็หว่านได้ง่ายนะครับ แนะนำเลย2ตัวนี้ไม่ว่าท่านจะชอบเป็นผงหรือเป็นเม็ดสามารถใช้ได้เลยทั้ง2ตัวนะครับซันบาร์กแล้วก็เซฟซอยนะครับแล้วก็ในตัวของปุ๋ยเนี่ยในส่วนของแปลงนี้เนี่ยจะใช้เป็นตัว 933 นะครับจะใช้เป็นตัว 933 933 ก็เป็นปุ๋ย อินทรีย์เคมีนะครับตัวนี้ก็มีอินทรีย์วัตถุถึง 30% นะครับแล้วก็มีอยู่จังหวะหนึ่งช่วงหนึ่งที่ต้นเขาไม่ค่อยขยายนะครับเราแนะนำในส่วนของการขยายโครงสร้างของลำต้นเนี่ยเราใช้ตัว 12 12 17 นะครับตัวนี้เราใช้ของพลิมิตมาสิงนะครับเป็นปุ๋ยนำเข้า มันจะช่วยให้บริเวณโคนเนี่ยของเขาเนี่ยขยายใหญ่นะครับ โคนเขาจะอ้วนขึ้นนะครับในจังหวะนี้เนี่ย บางท่านก็อาจจะใช้ปุ๋ยตัวหน้าเร่งเพื่อให้เขาพุ่งไปไกลๆนะครับแต่ว่าในเทคนิคของเราเนี่ยเราจะพยายามให้มัน ใหญ่ขึ้นตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมานะครับตัวนี้ก็เป็นเทคนิคของเกษตรทันใจนะครับแล้วก็เป็นเทคนิคที่บางรอนใช้ในการดูแลแปลงนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ